ชาเขียวช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหม หรือแค่ภาพลวงตา หลายคนดื่มชาเขียวทุกวันด้วยความหวังว่าจะช่วยลดน้ำหนัก เบิร์นไขมัน หรือกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานดีขึ้น แต่คำถามคือ สิ่งเหล่านี้ได้ผลจริง หรือแค่เป็นภาพจำจากโฆษณา วันนี้เราจะพาไปดูข้อมูลจริง งานวิจัย และวิธีการดื่มชาเขียวให้เกิดประโยชน์ รวมถึงข้อควรระวังที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง ในชาเขียวมีอะไรที่ช่วยเรื่องลดน้ำหนัก ชาเขียวเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าคาเทชิน โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่า อี จี ซี จี ซึ่งมีบทบาทในการกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน อีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญคือคาเฟอีน ซึ่งอาจช่วยเพิ่มพลังงานและเร่งอัตราการเผาผลาญได้เล็กน้อย เมื่อรวมกัน อี จี ซี จี บวกคาเฟอีน มีแนวโน้มจะเสริมกัน และกระตุ้นให้ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้น แต่คำว่ามากขึ้นนั้นมากแค่ไหน สอง แล้วงานวิจัยว่าอย่างไร ผลการศึกษาส่วนใหญ่บอกว่า ชาเขียวช่วยได้เล็กน้อยเท่านั้น บางการศึกษาพบว่า ดื่มชาเขียวควบคู่กับการออกกำลังกาย จะทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้เพิ่มขึ้น แต่ในภาพรวม น้ำหนักที่ลดลงจากชาเขียวอย่างเดียว อยู่ในระดับไม่เกิน หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมในหลายเดือน หมายความว่าถ้าหวังพึ่งชาเขียวโดยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอื่นเลย มันอาจไม่เห็นผลชัดเจน แต่ถ้าดูแลอาหาร ออกกำลังกาย แล้วดื่มชาเขียวเสริม เท่ากับมีแนวโน้มช่วยเสริมผลลัพธ์ได้ สาม แล้วชาเขียวสกัดแบบแคปซูลล่ะ ชาเขียวในรูปแบบสารสกัดเช่น ผงหรือแคปซูล มีปริมาณ อี จี ซี จี และคาเฟอีนที่เข้มข้นมาก แม้อาจเห็นผลชัดกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงเพิ่มตามมา เช่น มีรายงานว่า อี จี ซี จี ในปริมาณสูง อาจส่งผลต่อตับ ทำให้เกิดภาวะตับอักเสบหรือตับอ่อนแรงได้ ดังนั้น ถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์เสริม ควรปรึกษาแพทย์ก่อน และต้องระวังปริมาณให้ชัดเจน สี่ ดื่มยังไงให้ได้ผลจริง ถ้าจะดื่มชาเขียวให้เกิดผลต่อสุขภาพและการควบคุมน้ำหนัก ควรทำดังนี้ ดื่มวันละ สองถึงสาม ถ้วย ไม่ต้องมากเกินไป ดื่มระหว่างมื้ออาหาร เพื่อไม่ให้รบกวนการดูดซึมธาตุเหล็ก ไม่ใส่น้ำตาล ครีม หรือรสหวานเพิ่ม เลือกชาเขียวธรรมชาติไม่มีแต่งกลิ่นหรือแต่งสี และที่สำคัญ อย่าคิดว่าดื่มชาแล้วจะเบิร์นไขมันโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ห้า ดื่มเยอะเท่ากับยิ่งดี ใช่ไหม ไม่เลย ชาเขียวมีปริมาณคาเฟอีนและ อี จี ซี จี สูง ถ้าดื่มมากเกินไปอาจทำให้ใจสั่น หงุดหงิด นอนไม่หลับ ปวดหัวหรือเวียนหัว ปวดท้องหรือระคายเคืองกระเพาะอาหาร บางคนคิดว่าดื่มวันละสิบแก้วจะลดเร็วขึ้น แต่ความจริงอาจได้ผลเสียแทน หก ใครที่ควรระวังการดื่มชาเขียวมากเป็นพิเศษ คนที่ไวต่อคาเฟอีน เช่น ดื่มกาแฟแล้วมือสั่น คนที่เป็นโรคโลหิตจาม เพราะชาเขียวลดการดูดซึมธาตุเหล็ก คนที่เป็นโรคตับหรือต้องกินยาควบคุมตับ หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ควรจำกัดปริมาณคาเฟอีน หากไม่แน่ใจ ปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มต่อเนื่องนะคะ เจ็ด สรุปแล้วช่วยลดน้ำหนักได้ไหม ได้ แต่ไม่ได้มาก และไม่ใช่ทางลัด ชาเขียวเปรียบเสมือนผู้ช่วย ไม่ใช่พระเอก ถ้าคุณควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย และดูแลตัวเอง ชาเขียวสามารถเสริมกระบวนการลดไขมันได้เล็กน้อย แต่ถ้าคุณนั่งเฉยๆแล้วดื่มชาเขียว หวังว่าน้ำหนักจะลด เท่ากับอาจผิดหวังได้ง่าย แปด ดื่มเพราะสุขภาพดีกว่าเพื่อความหวังลมๆแล้ง ชาเขียวมีประโยชน์อื่นอีกมาก เช่น ช่วยลดการอักเสบ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้น แม้จะไม่ได้ลดน้ำหนักอย่างชัดเจน แต่การดื่มชาเขียวอย่างเหมาะสม ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ คุณล่ะ เคยลองดื่มชาเขียวเพื่อลดน้ำหนักไหม แล้วได้ผลแค่ไหน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริง ไว้เลยเพื่อไม่พลาดเรื่องจริงที่ควรรู้